คลิปตอบคำถามจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับถามเข้ามาหลายท่านท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมสรุปออกมาเป็นคลิปนี้นะครับผมว่าไขข้อสงสัยต่างๆเกี่ยวกับคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะครับทั้งโครงการเราชนะบัตรคนจนม33เรารักกันจากคำถามที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาครับผมมีอะไรบ้างนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel นะครับคลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามจากคอมเมนต์ของท่านผู้ชมนะครับคัดเลือกคอมเมนต์มาหลายๆท่านหลายๆคนก็จะมีการคอมเมนต์นะครับสอบถามเข้ามาคล้ายๆกันท่านผู้ชมเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกก็คือโครงการเราชนะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างท่านผู้ชมเอาตรงๆเลยก็คือโครงการเราชนะนั้นนะครับ ไม่ว่าท่านจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับลงทะเบียนผ่านบัตรประชาชนกลุ่มพิเศษหรือว่ากลุ่มไหนๆท่านสามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์นะครับรวมถึงท่านที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมสามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ www.raochana.com และก็คลิกไปที่นะครับปุ่มสีน้ำเงินก็คือปุ่มนี้นะครับปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์สามารถคลิกเข้าไปปุ่มนี้หลังจากคลิกที่ปุ่มสีน้ำเงินเข้าไปก็จะกรอกนะครับเลขประชาชน13หลักกรอกชื่อกรอกนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดเข้าไปกดตรวจสอบท่านก็จะรู้ว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะหรือไม่นะครับทั้งท่านที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคารนะครับกลุ่มพิเศษผ่านเว็บไซต์ก็สามารถตรวจสอบได้ปุ่มนี้เช่นเดียวกันครับผม สำหรับวงเงิน 7,000 บาทที่ได้มานั้นนะครับเอามากลุ่มแรกก่อนก็คือกลุ่มบัตรคนจนนะครับตอนนี้มีการโอนเงินงวดสุดท้ายไปแล้วเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 ครับวงเงินเราชนะนี้นะครับสามารถใช้จ่ายได้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับวงเงินเราชนะ 7,000 บาทที่โอนเข้าบัตรคนจนนั้นจะรวมกับเงินรูดซื้อสินค้า 200-300 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนใครที่รับวงเงินเราชนะผ่านแอปเป๋าตังนะครับก็มีการโอนเงินงวดสุดท้ายไปแล้วเช่นกันเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 ครับซึ่งวงเงินนี้ก็จะใช้จ่ายได้ไปจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับผมส่วนใครนะครับที่ลงทะเบียนในกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีมือถือเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มนี้จะรับสิทธิ์ผ่านนะครับบัตรประจำตัวประชาชนครับผมวงเงิน 7,000 บาทจะโอนเข้าที่บัตรประจำตัวประชาชนครับแล้วก็ใช้จ่ายที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะครับผมส่วนท่านผู้ชมนะครับที่มีคำถามข้อสงสัยจริงๆว่าสิทธิ์ของตัวเองนั้นตกหล่นไปหรือไม่นะครับท่านผู้ชมสามารถสอบถามไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทยได้ซึ่ง call center นี้จะรวมโครงการต่างๆไว้ที่เดียวกันครับทั้งม33เรารักกันเราชนะนะครับซึ่งถ้าหากได้รับสิทธิ์แล้วนะครับการโทรไปก็สามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์วงเงินของท่านได้ด้วยเช่นกันครับ เบอร์ call center นั้นก็คือ 02-111-1122 ครับผม 02-111-1122 ครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผม อีกทั้ง call center นี้สามารถโทรคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ครับแต่ต้องเป็นวันแล้วก็เวลาราชการที่ธนาคารกรุงไทยเปิดนะครับผม ส่วนเบอร์โทรศัพท์ของ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะใช้อีกเบอร์ครับก็คือ 02-109-2345 ครับก็สามารถโทรสอบถามวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ครับทั้งวงเงินรูดซื้อสินค้าวงเงินเราชนะวงเงินคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับวงเงินคืนนะครับผู้พิการ200 บาทก็สามารถโทรสอบถามได้ครับ ส่วนการลงทะเบียนตอนนี้นะครับโครงการเราชนะนั้นจะเหลือเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นก็คือกลุ่มพิเศษครับนี่นะครับปุ่มสีแดงตัวนี้ครับคือลงทะเบียนกลุ่มพิเศษหรือปุ่มเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่ไม่สามารถเดินทางไปที่ธนาคารได้นะครับโดยปุ่มนี้ท่านผู้ชมหากเราลองกดเข้าไปก็ยังสามารถที่จะลงทะเบียนได้ด้วยตัวเองนะครับกรณีที่ท่านไม่มีมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวผมลองกดเข้าไปปุ๊บ ปรากฏว่ายังสามารถลงทะเบียนได้ท่านผู้ชมนี่นะฮะกดยืนยันลงทะเบียนข้อมูลได้นั่นหมายความว่าถ้าหากท่านยังตกหล่นจริงๆไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ไม่มีมือถือนะครับก็ยังสามารถลงทะเบียนโครงการเราชนะผ่านกลุ่มพิเศษนี้ได้อยู่โดยจะมีการขยายระยะเวลาออกไปนะครับล่าสุดเลยท่านผู้ชมเป็นรอบที่3แล้วนะครับขยายระยะเวลาลงทะเบียนโครงการเราชนะในกลุ่มพิเศษนี้ออกไปถึงวันที่9เมษายนนะครับวันที่9เมษายน2564ครับผม ซึ่งกลุ่มนี้นะครับต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดครับจะเป็นชิปนะครับผู้ชมเป็นแบบรุ่นใหม่ครับหากยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่ให้นะครับดำเนินการเปลี่ยนบัตรได้ที่ณที่ว่าการอำเภอหรือเขตของท่านครับและถ้าหากไม่สะดวกต้องลองติดต่อที่ผู้นำชุมชนเพื่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำบัตรประจำตัวประชาชนให้ครับหรือก็จะมีหน่วยลงทะเบียนโครงการเราชนะแบบเคลื่อนที่ด้วยครับลองประสานผู้นำชุมชนของท่านนะครับมาดำเนินการให้ก็จะมีรอบของการออกหน่วยอยู่ครับผม ท่านผู้ชมครับอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการม33เรารักกันครับซึ่งก็จะเป็นการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมนะครับโดยวงเงินเยียวยาครั้งนี้อยู่ที่ 4,000 บาทครับผมวงเงินเยียวยาครั้งนี้นะครับจะโอนเข้าที่แอปเป๋าตังครับเป็นเมนูม33เรารักกันซึ่งจะมีการรับสิทธิ์ไปรอบแรกแล้วนะครับเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2564 ครับผมโดยจะมีการโอนเงินทุกวันจันทร์ครับครั้งละ 1,000 บาทจนครบ 4,000 บาทเข้าที่แอปเป๋าตังครับแล้วก็ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะเช่นเดียวกันครับผม ท่านผู้ชมครับอีกอันหนึ่งก็คือแอปเป๋าตังครับถ้าหากใครยังยืนยันตัวตนไม่ได้โดยปัญหาที่พบเป็นส่วนใหญ่ก็คือการสแกนใบหน้านะครับผมจะมีคลิปแนะนำในการสแกนใบหน้าครับทั้งเทคนิคต่างๆเช่นการสแกนในที่มืดการสแกนในที่สว่างการใช้มือถือที่แบบถือนิ่งๆนะครับรวมถึงเทคนิคที่พิเศษขึ้นมาอีกก็คือเป็นเทคนิคอีกอันหนึ่งคือการยืนยันตัวตนอีก2เมนูที่แอปเป๋าตังก็คือเมนู Wallet สบม และก็เมนู Wallet สุขภาพครับแล้วก็ค่อยยืนยันตัวตนที่ G Wallet ท่านก็จะยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังผ่านได้ง่ายมากขึ้นครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือให้เสียบบัตรประ ตัวประชาชนนะครับที่ตู้สีเทาธนาคารกรุงไทยครับผมรวมถึงถ้าหากว่าท่านใช้แอปเป๋าตังไม่ได้ยืนยันตัวตนไม่ได้เนื่องจากไม่พบข้อมูลนะครับที่แอปเป๋าตังให้ท่านแนะนำเลยนะครับให้ท่านลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับให้ท่านดำเนินการลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีท่านผู้ชมท่านก็จะมีข้อมูลในแอปเป๋าตังเพื่อที่จะยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังไว้รอรับโครงการต่างๆได้ท่านผู้ชมครับโดยโครงการที่ท่านจะรับครั้งแรกก็คือเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนาะหลังจากโครงการเราเที่ยวด้วยกันผ่านแล้วก็จะรับสิทธิ์ผ่านโครงการอื่นได้ง่ายมากขึ้นครับเช่นโครงการม33เรารักกันครับผมหรือโครงการเราชนะเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าโครงการต่อๆไปนะครับเช่นโครงการคนละครึ่งเฟสที่3อาจจะต้องใช้แอปเป๋าตังอีกท่านผู้ชมแล้วก็อย่าเพิ่งลบแอปนะครับท่านผู้ชมที่ใช้สิทธิ์หมดแล้วก็อย่าเพิ่งลบแอป แอปเป๋าตังนั้นนะครับมีความสำคัญแล้วก็ยังต้องพึ่งกับแอปอยู่ท่านผู้ชมในการรับเงินเยียวยาครั้งต่อๆไปครับผมโอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นสรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับคำถามที่เข้ามาหลายๆคำถามของช่อง Mainy Channel นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาอย่างมากมายหลากหลายเหลือเกินท่านผู้ชมผมก็จะพยายามรวบรวมคำถามแล้วก็มาทำเป็นคลิปตอบท่านผู้ชมแบบนี้นะครับและหากมีคำถามข้อสงสัยอย่างไรแบบเร่งด่วนอย่างไรก็ลอง ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะดำเนินการแก้ไขได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมโอเคนะครับหากมีคำถามอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันฝากกันไว้ใต้คลิปได้ครับหรือทักแชทมาที่แฟนเพจของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ได้ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์แน่นอนจากช่อง Mainy Channel ครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ